เหนียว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 สวัสดีครับ วันนี้ครับคุยเกี่ยวกับอุด้งแต่ว่าไม่ใช่แนะนำอุด้งนะครับ ก็ทำอุด้งสำคัญอะไรทำกับข้าวอุด้งสำคัญอะไร ผมก็ทำกับข้าวอุด้งที่ญี่ปุ่นก็ที่เมืองไทยด้วย แต่ว่ารสชาติไม่เหมือน ไม่เหมือนทำไม คิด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 ก็ดูแล้วก็มีเหตุผลนะ มีเหตุผลอะไรว่าน้ำเปล่าไม่เหมือน ก็บางคนนะคนญี่ปุ่นไปภูเขาเก็บน้ำเปล่าอร่อยอร่อยมาจากภูเขาเก็บในถังก็ขับมาโตเกียวก็ไม่ได้ใช้น้ำจากแม่น้ำก็ออกมาจากภูเขาอร่อยมากก็ที่ญี่ปุ่นถ้าไม่มีร้านอาหารอุด้งโซบะแถวภูเขาเยอะๆแถวภูเขามีร้านอาหารโซบะอุด้งเยอะๆอร่อยอร่อยทำไมว่าที่ภูเขาน้ำเปล่าอร่อยก็ทำกับข้าวครับน้ำเปล่าอร่อยก็อร่อยแน่นอนโอเคก็วันนี้ทำอุด้งอร่อยอร่อยนะต้มเส้นอุด้งก็ผมบอกว่าอะไรสำคัญว่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าสำคัญมากก็อะไรสำคัญอีกใช้หม้อใหญ่ใช้น้ำเปล่าเยอะๆถ้ากินแบบนี้100กรัมหนึ่งทีใช้น้ำเปล่าอย่างน้อย2ลิตรนะครับอย่างน้อย2ลิตรก็ใช้หม้อเล็กแบบนี้เล็กมากไปหม้อแบบนี้ก็ยังเล็กอยู่นะครับถ้ามีหม้อใหญ่มากดีกว่าแต่ว่า ที่บ้าน ไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ ก็ถ้าไม่มี แบบนี้ก็ได้ ถ้าไม่มีแบบนี้ก็แบบนี้ก็ได้แต่ว่า อันนี้อร่อยกว่าครับ จำได้ไหมครับก็อย่างน้อยน้ำร้อน2 ลิตร2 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 ลิตร ใช้น้ำเปล่า อร่อย ก็ ใช้น้ำเปล่า เยอะ ใช้น้ำร้อนเยอะ ใช้หม้อใหญ่ ก็ ต้องไฟแรงนะ เด่นเด่นมาก ถ้าไม่ใช้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ว่า ถ้าใช้หม้อเล็กๆก็ น้ำร้อนเวลาใส่เส้นอุด้ง ก็ องศาตกลงองศาตกลงนะครับ ถ้าองศาตกลงไม่ค่อยอร่อย ก็ ใช้หม้อใหญ่ ก็องศาไม่ตกลง โอเคใส่นะครับใส่เส้นอุด้งนะครับ วันนี้ใช้ เส้นแห้งอุด้งแห้ง ใส่นะ เส้นนี้ข้าวนาที ก็ ดูดีนะครับ ใส่เส้นแต่ว่ายำปุ๊บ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  ถ้าใช้หม้อเล็กๆนะ เวลาใส่เส้น พู ไม่มีอะไร เงียบเงียบมาก แต่ว่าเงียบไม่ดี ท่อนเท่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 นท่อน dance dance เท่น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  เท่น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  เส้นท่อนเท่นนะครับท่อนเท่นในหม้อนะครับ เส้นอุด้งชอบเท่น ท่อง ถ้าเงียบเงียบเงียบ ไม่อร่อยไม่ชอบไม่ชอบเงียบเงียบ ต้มแบบนี้ก็อร่อยนะครับต้ม เส้นหม้อนี้ ที่ว่า เตรียมน้ำร้อนอีกนะครับ เตรียมน้ำร้อน ต้องการทำไมก็ผมจะบอกนะครับ อย่าไม่บอกอย่าไม่บอก โอเคตอนนี้ ต้มเส้นอยู่ ก็มีเวลาก็ทำเตรียมน้ำเย็นนะครับน้ำเย็น อันนี้น้ำเย็น ก็ใส่ น้ำแข็งน้ำแข็ง ปุ๊บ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 ใส่น้ำแข็ง โอเค โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ถ้าอยากกินอุด้งอร่อยอร่อยนะ อันนี้น้ำเย็นสำคัญนะครับสำคัญ ใช้น้ำเย็นนะครับ เย็นนิดหน่อยไม่ดีเย็นมาก โอ้สุดยอดเย็นมาก สุดยอด ผมก็เวลาอยู่ที่เมืองไทยนะครับก็ผมก็ ลองทำดูอุด้ง ผม ทำกับข้าวที่ญี่ปุ่นก็ที่เมืองไทยด้วย แต่ว่า คิดว่ารสชาติไม่เหมือนใช้เส้นเดียวกันใช้เส้นเหมือนกันแต่ว่ารสชาติไม่เหมือน ผมคิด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 มาก ก็ ผมรู้แล้ว ไม่เหมือนอะไรว่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่เหมือน ก็ รสชาติไม่เหมือนมากถ้าอยากกิน เส้นอร่อยอร่อยที่เมืองไทย อยากกินอุด้ง อร่อยอร่อยนะครับ หาน้ำเปล่า อร่อยอร่อยก็ กินอุด้งอร่อยอร่อยได้ หาน้ำเปล่าอร่อยอร่อยง่ายใช่ไหมครับ ไม่อยากนะไม่อยาก ก็ ไม่แพงด้วย รสชาติไม่เหมือนจริงๆนะครับ ลองดูนะครับลองดู หา น้ำเปล่าอร่อยอร่อย ถ้าเจอน้ำเปล่าอร่อยอร่อยก็ อุด้งอร่อยมากก็ ราเมงเหมือนกัน โซบะเหมือนกัน เราล้างเส้นใน น้ำเย็น ก็ น้ำนี้ก็ใช้ น้ำอร่อยอร่อยนะครับ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่น้ำ มาจาก แม่น้ำนะครับ น้ำนี้มาจากใต้ดิน400 เมตรใต้ดิน400 เมตร ก็น้ำอร่อยอร่อยมาก ก็ล้างเส้นในน้ำเย็นนี้ ก็ ทำให้อร่อยอร่อยเหนียวเหนียว ก็ถ้าไม่ใช้ น้ำเย็นแบบนี้ว่าถ้าไม่ใส่น้ำแข็งด้วย ก็ ต้มเส้น ในน้ำร้อนใช่ไหมครับ ก็เรียบร้อย ล้างเส้น ก็ใส่ น้ำเย็นใส่ที่นี่ ก็ เส้น ทำให้เส้นเหนียวเหนียวมากแข็งแรงมาก เส้น แข็งแรงมากเหนียวมากอร่อยมาก ก็อันนี้สำคัญมากนะสำคัญมาก โอเคต้มเส้นเรียบร้อยนะครับ โอเคต้มเส้นเรียบร้อย ยังไม่ได้ใส่นะ ก็ล้างนิดนึง โอเคก็ใส่น้ำเย็น ใส่ ทำให้เหนียวเหนียว โอ้เย็นมากเย็นมาก โอ้เย็นเย็นเย็น ล้างเส้นอุด้ง โอเค ล้างแล้วเย็นแล้ว เหนียวแล้วแข็งแรงแล้ว เรียบร้อย ที่ว่า เรากิน อุด้งอุ่นๆใช่ไหมครับไม่ใช่อุด้งเย็นนะไม่ใช่อุด้งเย็นโอ้ ล้างเส้นใน น้ำเย็นก็ เส้นเย็นๆไม่ใช่หรอ ใช่ โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ก็ผม เตรียมน้ำร้อนอีก จำได้ไหมครับ อันนี้นะครับ น้ำร้อนตอนนี้ เส้นเย็นๆก็ ใส่เส้นในน้ำร้อน แป๊บเดียวก็ลวกลวกนะครับลวก ลวกเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวไทยก๋วยเตี๋ยวไทย ลวกนิดนึงนะครับ ใส่ ก็ ทำให้อุ่นๆโอ้ ตอนนี้เย็นทำให้อุ่นๆ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เรียบร้อย โอเคครับ เส้นเรียบร้อยก็วันนี้ใช้つゆนะครับつゆอันนี้ ในつゆ มีโชยุ ก็ น้ำตาล กัว ก็ รสชาติปลาด้วย ทำง่ายๆนะครับ โอเค ก็ อันนี้เทงกัส เหมือนเทมปุระ แต่ว่าไม่มีกุ้งไม่มีผัก เทงกัส อันนี้สลาย นะครับ อันนี้สลายคอมบุ สลายคอมบุ หอมดีนะหอมดีนะครับ ก็ ไข่สด ไข่ดิบ ก็อันนี้แล้วแต่นะถ้าชอบไข่ดิบ ใส่ไข่ดิบก็ถ้า ไม่ค่อยชอบไม่ใส่ก็ได้ ก็เราเรียกว่าถ้าใส่ไข่ดิบนะครับเราเรียกว่าสึกิมิอุด้งสึกิมิอุด้งสึกิมิสึกิว่า ดวนจัน ดวนจันเหมือนดูเหมือนดวนจันพระจันทร์นะพระจันทร์ เราเรียกว่าสึกิมิอุด้ง อุด้งพระจันทร์ ดูพระจันทร์ดูพระจันทร์ โอเค ใส่ซีอิ๊วก่อนก็ใส่น้ำร้อน โอเค ง่ายมาก ก็ใส่เส้นนี้นะครับ อุ่นเร็วอุ่นเร็ว ใส่ สลาย ใส่สลายคอมบุ ใส่สลายคอมบุก็ รสชาติดีมากนะดีขึ้นมากนะก็หอมหอมมาก เทมปุระ เทนกัส โอเคก็ ใช้ ไข่ดิบนะไข่ดิบ ดูดิ ดูดีครับ ก็เหมือนอันนี้เหมือน ดูเหมือน ดวนจามใช่ไหมครับ พระจันทร์พระจันทร์ เราเรียกว่าสกิมิสกิมิ อุด้ง สกิมิอุด้งดูพระจันทร์ อุด้งดูพระจันทร์ ก็อันนี้พริก พริกญี่ปุ่น ว้าวเรียบร้อย น่ากินจังเลย สกิมิอุด้ง อันนี้พริกญี่ปุ่นนะพริก ใส่พริกนิดนึง โอเคいただきます。เส้นเหนียวเหนียวก็แข็งแรง เหนียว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  เส้นเหนียวอร่อย เส้นเหนียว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 แข็งแรงนะครับเส้นเหนียวเหนียว อร่อย กินกับไข่ดิบครับกินกับไข่ดิบ ก็กินสลัดเยอะๆก็ สุขภาพดีนะครับสุขภาพดี กินหมดแล้วごちそうさまでした。อร่อยมาก โอเค วันนี้กินอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยอีกแล้ว ขอให้กินอาหารญี่ปุ่นสนุกสนุกอร่อยอร่อยทุกวันเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย。